สวัสดีครับน้องๆครับพบกับคณิตศาสตร์ง่ายๆสไตล์พี่เก่งนะครับเตรียมสอบเข้ามหนึ่งหนึ่งร้อยข้อหนึ่งร้อยวันครับผม มาเราก็เดินทางมาถึงข้อที่แปดนะครับ คราวนี้ จะเกี่ยวกับพื้นที่วงกลมครับ นะข้อนี้ข้อที่แปดจะเกี่ยวกับพื้นที่วงกลมโอเคไหม แล้วก็จะเกี่ยวกับเรื่องเปอร์เซ็นต์ได้ด้วยนะครับ ข้อนี้ มีต้องใช้หลายหัวข้ออยู่นะมีเกี่ยวกับวงกลมเกี่ยวกับพื้นที่นะแล้วก็เกี่ยวกับพวกเปอร์เซ็นต์ร้อยละด้วยนะครับมามาดูกันว่าคืออะไร เขาบอกว่าวงกลมวงหนึ่งเนี่ยมีรัศมี สิบเซนติเมตรนะครับโอเคไหมมีวงกลมรูปใหญ่รัศมีรัศมีคือตรงไหนครับก็คือตรงกลางไปหา เส้นรอบวงเส้นไหนก็ได้นะตรงกลางไปหาเส้นรอบวงจะไปตรงนี้ก็ได้ไปตรงนี้ก็ได้ไปตรงนี้ก็ได้ได้หมดเลยนะครับมันก็จะยาวไปไงกันหมดเลย มันก็จะยาวเท่ากันหมดเลยโอเคไหมครับนะซึ่งในข้อนี้รัศมีเขาบอกว่าเป็นสิบนะครับ โอเคนะรัศมีเป็นสิบครับ แล้วก็มีวงกลมอีกวงหนึ่งนะครับ วงกลมอีกวงหนึ่งครับเขาบอกว่ายังไง ถ้ารัศมีลดลงไปสอง แต่ว่าวงกลมรูปอีกรูปหนึ่งครับรัศมีก็จะเหลือเท่าไหร่ครับ รัศมีก็จะเหลือ แปดครับดีมากครับ นะ คราวนี้ครับเขาบอกว่า พื้นที่ของวงกลม มีรูปใหญ่กับรูปเล็กเนี่ยมันจะลดลงกี่เปอร์เซ็นต์ครับจากรูปใหญ่รัศมีไปสิบรูปเล็กรัศมีเหลือแปดถามว่าพื้นที่จะลดลงกี่เปอร์เซ็นต์สิ่งที่น้องต้องจำสูตรให้ได้ก่อนคือสูตรพื้นที่วงกลมครับ สูตรพื้นที่วงกลมน้องท่องได้ไหม สูตรพื้นที่วงกลม สูตรว่าอะไรครับ พื้นที่วงกลมสูตรว่าพาย r กำลังสองครับ ดีมากครับจำให้ได้นะ ส่วนพื้นที่ไม่ใช่แล้วก็ของวงกลมก็ไหนๆก็ไปเลยสูตรอีกอันหนึ่งคือเส้นรอบวงครับ เส้นรอบวงก็คือความยาวรอบๆนี้ยาวเท่าไหร่ก็สูตรว่าไงครับท่องได้ไหม ว่าสองพาย r ครับดีมากครับ นะ คราวนี้ เอามาใช้สูตรพื้นที่วงกลมนะข้อนี้เขาถามหาพื้นที่ครับ พื้นที่วงกลมก็คือพาย r กำลังสอง นะของรูปใหญ่กับของรูปเล็กพาย r กำลังสองเหมือนกัน นะครับ เขาบอกว่า R ของรูปแรกเป็นเท่าไหร่รัศมี ก็คือสิบเห็นไหมครับเป็นสิบยกกำลังสองของรูปที่สองล่ะ รัศมีเป็นแปดกำลังสองทันไหมครับ เป็น สิบกำลังสองได้หนึ่งร้อยนะครับก็เป็นหนึ่งร้อยคูณพายส่วนในนี้แปดกำลังสองได้หกสิบสี่คูณพายนะครับ ปกติเนี่ยค่าพายเนี่ยประมาณเท่าไหร่ พายเนี่ย ประมาณยี่สิบสองส่วนเจ็ดนะครับไม่ได้เท่ากันนะ พายแค่ประมาณยี่สิบสองส่วนเจ็ดไม่ได้เท่ากับยี่สิบสองส่วนเจ็ดนะแค่ใกล้เคียงกันนะครับหรือมันก็ประมาณ สามจุดหนึ่งสี่ ได้ด้วยนะครับ เห็นนะพายประมาณ สามจุดหนึ่งสี่หรือไม่ก็ประมาณยี่สิบสองส่วนเจ็ดระวังนะไม่ได้เท่ากันนะ ทั้งพายทั้งยี่สิบสองส่วนเจ็ดทั้ง สามจุดหนึ่งสี่ สามอันนี้ไม่ได้เท่ากันเลยนะไม่มีอะไรเท่ากันนะครับแค่ใกล้เคียงกันเท่านั้น นะครับ คราวนี้ถ้าน้องสังเกตถ้าน้องแทนยี่สิบสองส่วนเจ็ดเข้าไปเนี่ยมันตัดทอนไม่ได้ สามจุดหนึ่งสี่ คูณเข้าไปอีก อันนี้ก็อาจจะเลขเยอะอีกเนาะมาคูณกับหกสี่พายก็เลขเยอะอีกก็ค่อนข้างยุ่งยาก ก็ยังไม่ต้องรีบร้อนแทนค่าครับอันนี้พี่เก่งแนะนำเลยนะไม่ต้องรีบร้อนแทนค่า เพราะถ้าน้องแทนเข้าไปเนี่ยน้องจะเสียเวลาครับเลขมันจะเยอะ เราลองค่อยๆจัดรูปซิ จำที่พี่เก่งบอกได้ไหมว่าใครจัดรูปเก่งคนนั้นได้เปรียบนะครับมันจะทำให้น้องมีเวลาเหลือไปทำข้ออื่นได้อีก นะน้องก็ติดไว้อย่างนี้เลยพื้นที่วงกลมรูปใหญ่น้องติดเป็นร้อยพายเลยของรูปเล็กก็ติดเป็นหกสิบสี่พายเลยมองพายเหมือนเป็นตัวแปร x ตัวหนึ่งอย่างนั้นน่ะ นะ โอเคนะมองตัวพายเนี่ยเปรียบเสมือนเป็นตัวแปรตัวหนึ่งนะ เหมือนเป็น x เลย ทันไหม ถ้าไม่ทันก็มีอะไรก็คอมเมนต์ได้ก็หรือกลับไปดูย้อนหลังนะครับ คราวนี้ จากพื้นที่ใหญ่คือหนึ่งร้อยพายพื้นที่เล็กคือหกสิบสี่พาย เขาถามว่ามันทำไม พื้นที่มันลดลงประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ นะของเดิมเป็นหนึ่งร้อยพายใช่ไหมของใหม่เป็นหกสิบสี่พายมันจะลดลงกี่เปอร์เซ็นต์ครับ เทคนิค ง่ายๆครับท่องนะ สูตรนี้ชื่อว่าสูตร ค่าน้อยขอร้อยครับค่าน้อยขอร้อยค่าน้อยขอคารวะเนี่ยเคยดูหนังจีนไหม <laughs> นะค่าน้อยขอร้อย ดูนะท่องนะ เอาค่ามาก สูตรนะลบค่าน้อย หารต้นทุนครับนี่คือสูตรของพี่เก่งแนะนำ แล้วก็คูณหนึ่งร้อยครับเนี่ยค่าน้อยขอร้อย นะค่าน้อยขอคารวะเคยดูหนังจีนไหม เวลาเจอโจทย์ประเภทของราคาเท่านี้ ขายไปเท่านี้ มันจะได้กำไรกี่เปอร์เซ็นต์หรือมันจะขาดทุนกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยน้องใช้สูตรนี้เลยครับค่ามากลบค่าน้อยหารต้นทุนคูณร้อยเลย โอเคไหม นะของเดิมเป็นเท่านี้ลดลงเท่านี้ลดกี่เปอร์เซ็นต์หรือของเท่านี้ขายไปเท่านี้เยอะขึ้น ได้กำไรกี่เปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยใช้สูตรเดียวกันเลยครับค่ามากลบค่าน้อยหารต้นทุนคูณหนึ่งร้อยเลย ต้นทุนในที่นี้เนี่ยมันอาจจะเป็นค่ามากก็ได้ มันอาจจะเป็นค่าน้อยก็ได้อันนี้เราต้องวิเคราะห์โจทย์นิดนึงนะครับ นะต้นทุนก็คือหมายถึงของแต่แรกก่อนที่จะมีการปรับเปลี่ยนราคานะครับก่อนที่จะมีการเปลี่ยนแปลงใหม่ เพราะฉะนั้นครับก็แทนค่าสูตรก็เสร็จแล้วครับ ค่ามากก็คือครับก็คือเท่าไหร่ ไปที่อันแรก หนึ่งร้อยพาย แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นหกสิบสี่พายเข้าใจไหม ค่ามากก็คือหนึ่งร้อยพาย เห็นไหมครับค่ามากลบค่าน้อยก็คือหกสิบสี่พาย หารด้วยต้นทุน ต้นทุนก็ต้องวิเคราะห์โจทย์ครับต้นทุนคือของแต่แรกก่อนที่จะมีการปรับเปลี่ยน นะก็คือเท่าไหร่ ต้นทุนมันจะเป็นค่ามากก็ได้ค่าน้อยก็ได้ ต้องวิเคราะห์ วิเคราะห์นะไม่ใช่หมายถึงตอบหกสิบสี่ก็ได้ตอบร้อยพายก็ได้นะ เราต้องวิเคราะห์ครับของที่ก่อนจะเปลี่ยน ก็คือของแต่แรกก่อนจะเปลี่ยนก็คือหนึ่งร้อยพายถูกต้อง ค่ามากลบค่าน้อยค่าน้อยขอร้อยโอเคไหมค่าน้อยขอคารวะนะครับ <laughs> ค่าน้อยขอคารวะ แล้วก็คูณหนึ่งร้อยนะค่าน้อยขอร้อย แล้วก็น้องก็ตัดทอนครับโอเคไหมบวกลบกันแล้วตัดทอน เออคำถามครับ น้องคิดว่าเอาร้อยพายตัดกับร้อยพายตรงนี้ได้ไหม คำถาม ร้อยพายตัดกับร้อยพายตรงเนี้ยร้อยเหมือนกันเนี่ยตัดได้หรือไม่ได้ ตัดไม่ได้นะครับระวัง ใครตัดคนนั้นผิดเลยนะ โอเคไหมเพราะว่ามันเป็นเครื่องหมายบวกหรือลบ ตรงเนี้ยถ้าเป็นเครื่องหมายบวกลบเนี่ยน้องตัดไม่ได้นะระวังให้ดี ถ้าตรงนี้เป็นคูณ ตัดได้ครับ นะ ถ้าเป็นคูณโอเคไหม นะ เราสามารถเอาร้อยพายตัดร้อยพายได้ครับถ้าเป็นคูณ นะระวังให้ดีนะครับ เพราะฉะนั้น ตรงนี้ตัดไม่ได้นะแต่น้องสามารถเอาร้อยของอันนี้กับร้อยของอันนี้ตัดได้ครับ ตรงนี้ตัดได้นะเพราะเป็นเครื่องหมายคูณโอเคไหม เพราะฉะนั้นครับตัดเลยครับตัดเลยตัดเลยชับชับชับตัดตัดเลยชับชับชับทันไหมเพลงนี้ ร้อยตัดร้อยตรงนี้ตัดได้ จากนั้นครับหนึ่งร้อยพายลบหกสิบสี่พายเดี๋ยวเท่าไหร่ อย่างที่พี่เก่งบอกนะพายก็เหมือนตัวแปร x ตัวหนึ่งนั่นแหละก็เหมือนร้อย x ลบหกสิบสี่ x เลย นะครับก็ได้สามสิบหกพายเข้าใจไหมครับ สามหกพายส่วนพายทันไหมเพราะร้อยเราตัดร้อยแล้วนะเหลือพายเห็นไหมง่ายขึ้นเยอะเลยไหม แล้วพายก็ตัดพายได้ไหมพายก็เหมือนตัวแปร x ตัวหนึ่งเหมือนกันก็เนี่ยตัดตัด โอเคไหม เพราะฉะนั้นก็ตอบอะไรครับสามสิบหกเปอร์เซ็นต์นั่นเอง แต่ว่า พื้นที่ จะลดลง สามสิบหกเปอร์เซ็นต์เข้าใจไหมครับ ก็ตอบข้อที่ สามนะครับโอเคไหม แล้วก็พบกันใหม่ครั้งหน้านะครับ กับคณิตศาสตร์ง่ายๆสไตล์พี่เก่งเตรียมเพื่อสอบเข้าม หนึ่ง หนึ่งร้อยข้อหนึ่งร้อยวันขอบคุณมากครับ